คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับพบกันเช่นเดิมนะครับกับงวดสิ้นปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สามสิบธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาฝากกันครับในวันนี้จะมีปักหลักหน่วยล่างกับสิบล่างนะครับคลิปนี้จะเป็นหน้าที่ของหน่วยล่างครับสถิติหกงวด ที่ท่านเห็นบนหน้าจอนี้ก็คือ สูตรนะครับปากกาสีแดงๆนะครับวิธีคำนวณ ที่ขีดไว้ตรงนี้แหละครับเราใช้หลักแสน บวกหลักสิบ บวกหน่วยสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่ง สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งครั้งที่สอง สามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งชุดนี้ครับ หลักหน่วยตรงนี้ครับผลรวมไปบวกหนึ่งบวกสองบวกสามคงที่นี่ครับในวงเล็บเขียนไว้แล้ว อาจารย์จะถอยหลังไปหกงวดนะครับคำนวณมือเริ่มจากงวดวันที่สิบหกกันยายนเฟ้นหางวดต่อมาคือหนึ่งตุลาคม หลักแสนก่อนอื่นนะครับเลขสอง หลักสิบเลขแปด หน่วยสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งคือเลขสามผลรวมคือสิบสามนะครับนำตัวเลขนี้ไปบวกตัวเลขคงที่ครับ บวกหนึ่งบวกสองบวกสามเนี่ยแหละครับ บวกหนึ่งเป็นสิบสี่ครับได้เลขสี่ สี่บวกสองเป็นหก หกบวกสามเป็นเก้า สี่หกเก้าครับเฟ้นหาหน่วยล่างนะครับงวดต่อมาออกอะไรครับห้าเก้า สองตัวล่างออกห้าเก้า หน่วยล่างคือเลขอะไรครับเลขเก้าเข้าไหมครับถูกต้องครับ นี่แหละครับสี่หกเก้าครับเลขเก้าเข้าหน่วยล่างห้าเก้างวดแรก งวดต่อมาครับหลักแสนเลขแปด หลักสิบเลขเก้า หน่วยสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งเลขห้าผลรวมครับคือยี่สิบสอง แปดบวกเก้า สิบเจ็ดบวกห้า ยี่สิบสองนะครับยี่สิบสองเดินทางไปอีกหนึ่งเป็นยี่สิบสามได้เลขสาม สามบวกไปอีกสองเป็นเลขห้า ห้าบวกอีกสามเป็นเลขแปด สามห้าแปดครับ สิบหกตุลาคมออกสามแปดครับสองตัวล่างโอ้โหสวยงามครับนี่แหละครับสิบล่างหน่วยล่างเข้าครบครับ แต่เป็นหน้าที่ของแปดนะครับหน่วยล่าง เดี๋ยวจะสับสน สองงวดผ่านไปแล้วครับทีนี้อาจารย์ก็จะเร็วขึ้นเลยนะครับบวกไปเลยสองบวกห้าเป็นเจ็ด บวกหนึ่งคงที่เป็นแปด แปดเดินหน้าสองเป็นสิบใช้เลขศูนย์ ศูนย์บวกสามได้สาม แปดศูนย์สามออกสี่ศูนย์ครับหนึ่งพฤศจิกายนออกสี่ ศูนย์ศูนย์เข้าตำแหน่งหน่วยล่างครับ สามงวดผ่านครับงวดที่สี่ ห้าบวกศูนย์บวกห้าเป็นสิบเดินหน้าหนึ่งเป็นสิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง หนึ่งบวกสองได้สาม สามบวกสามได้หก หนึ่งสามหกออกสี่หกครับสิบหกพฤศจิกายนสี่หกแล้วหกก็เข้าหน่วยล่างครับสี่หก สี่งวดครับต่อไปครับยังไม่ผิดพลาดก็ไปเรื่อยๆ เก้าบวกหกเป็นสิบห้าบวกแปดเป็นยี่สิบสามเดือนหน้าหนึ่ง ยี่สิบสี่ได้เลขสี่ สี่บวกสองเป็นหก หกบวกสามเป็นเก้า สี่ หก เก้าครับออกอะไรครับแปดสี่ จะเห็นว่าเลขสี่ครับทำหน้าที่ตำแหน่งหน่วยล่างได้ถูกต้อง ห้างวดผ่าน งวดที่หกครับหนึ่งบวกเก้าเป็นสิบบวกสี่เป็นสิบสี่เดือนหน้าหนึ่งเป็นสิบห้าได้เลขห้า ห้าบวกสองเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสามเป็นสิบใช้เลขศูนย์ ห้า เจ็ด ศูนย์ครับ นี่แหละครับที่เอามาในสูตรนี้เนื่องจาก งวดสุดท้ายนี่แหละครับงวดที่ผ่านมาล่าสุด ทำผลงานดีเยี่ยมครับสิบหกธันวาคมออกเจ็ดศูนย์ มีทั้งเจ็ดทั้งศูนย์นะครับศูนย์เข้าหน่วยล่างเจ็ดเข้าสิบล่าง ครบเรียบร้อยครับหกงวด ต่อมาสามสิบธันวาคมที่ถึงนั่นแหละครับ ปักหลักหน่วยล่าง หลักแสนเลขสองหลักสิบเลขศูนย์หน่วยสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งเลขสองผลรวมคือเลขสี่ เดินหน้าไปหนึ่งเราได้เลขห้าตัวแรกครับ ห้าบวกอีกสองเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสามเป็นสิบใช้เลขศูนย์ หน่วยล่างวันนี้ครับ มีเจ็ดกับศูนย์เหมือนเดิมเหมือนเดิมนะครับจะอยู่หรือเปล่านะครับรอผลเพราะฉะนั้นขออนุญาตเน้นเลขห้าแล้วกันนะครับ เออตัวรองก็เจ็ดกับศูนย์ หน่วยล่างได้เลขห้าครับเลขเจ็ดเลขศูนย์เรียงตามลำดับนี้เลยครับ ที่ศูนย์จะอยู่หรือเปล่านะครับ ไม่แน่ตัวเดิมไม่แน่ศูนย์เจ็ดเลยนะ เออ โอเคครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้สวัสดีครับ คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชมเนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติเพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย